ที่ทำตัวยาแก้โรคชราของคนป่านะคะ ที่มีสี่ตัวนะคะ บอกว่าป่นย่อยยานั้นให้แหลกจงได้เทลงในกระทะ น้ำผึ้งกวนไป ครั้นเห็นปั้นได้เก็บไว้กลืนกิน ก็คือเอาตัวยาทั้งหมดอะค่ะ มาบดมาปั่นมาตำให้แหลก แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะไปกวนกับน้ำผึ้งนะคะ เอาพอปั้นได้แล้วก็ทำให้เป็นก้อนเล็กๆเหมือนยาลูกกลอนนะคะ ผู้ใดทำยาโรคาถอยสิ้น กำลังกายินผิดคนแก่เกิน ร่างกายคล้ายหนุ่มว่องไวลุกเดิน ควรจักสรรเสริญดูแปลกประหลาดใจ เห็นแก่แต่ฟันหลุดร่วงสิ้นไปนอกนั้นผ่องใสดูไม่ชรา แหมพอกินยานี้แล้วก็ร่างกายแข็งแรงทุกอย่างหนุ่มหมดยกเว้นฟัน ฟันก็หลุดร่วงไปตามอายุนะคะ ครั้นซักไต่ถาม แจ้งความว่าข้า หาผลข่อยมาทำยากวนกิน โรคภัยไข้เจ็บเบาน้อยถอยสิ้น ใครได้ทำกินจักหายโรคา จบเสร็จสิ้นเรื่องเท่านี้กล่าวมา ผู้ใดปรารถนาจงหาแก้กัน เขียนจบตำราอายุตัวข้าได้สองหมื่นพันกับเศษสามสิบห้าคิดตามเดือนจันทร์ ครบถ้วนในวัน ภุมวารได้มี เดือนห้าข้างขึ้น ผ้าสิดิถีเถาะเป็นชื่อปี นพสุข นพนพสุขตกลง นับตามราชการที่เขาเขียนอ่าน เถาะสิบเจ็ดจำนง จงได้จำไว้เพื่อใครต้องประสงค์ จะได้รู้ตรงตามปีใช้กัน